วันนี้ค่ะไอจะมา unbox นะคะ Dermista by Dr. I ค่ะ คือเวลาที่ผิวไอมันเริ่มแบบว่าอ่อนแอ skin barrier ไม่แข็งแรงไอก็จะกลับมาหา Dermista by Dr. I นะคะ แต่ว่าเหตุผลที่ต้องใช้สกินแคร์หลากหลาย เพราะว่าเราจะต้องรีวิวอะเราจะต้องเอามาเล่าให้ทุกคนฟังก็ต้องใช้เองเนาะ แต่ทีเนี้ยวันนี้เราจะมา unbox กันค่ะ กล่องนะคะก็จะเป็นกล่องแบบว่าหนาแน่นอย่างดี ข้างในก็จะมี day cream night cream แล้วก็แถมเซรั่ม 15 ml ค่ะ เหตุผลที่จะต้องเป็น day cream night cream แล้วก็เซรั่มอ่ะ คือถ้าเราอยากจะดูแลเนาะตอนเช้ากลางวันเนี่ยคือปกป้องนะคะกลางคืนคือ soothing ซ่อมแซมผิวนะคะ แล้วตัวเซรั่มคือเป็นตัวที่ทำหน้าที่ทั้งเช้าทั้งเย็นทำให้มีการบำรุงผิวไปด้วยเนี่ยมันก็ครบทั้งอยู่ในเซตนะคะ องค์ประกอบหลักเรามีเทคโนโลยีคือ 3P ค่ะ คือ 3P เนี่ยมันคือการใช้ postbiotic เนาะ เพราะว่าในเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์เราใส่ตัวจุลินทรีย์มีชีวิตไม่ได้นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือ compound ของมันนะคะ ก็คือตัว postbiotic นะคะ P ที่ 2 ก็คือเปปไทด์ เปปไทด์เปรียบเสมือนกับสเต็มเซลล์ของผิวเรา P ที่ 3 ก็คือพรีไบโอติกนะคะ ตอนเช้าอะปกป้องนะ แล้ว texture เนื้อผิวของมันเนี่ยไม่ได้หนาจนเกินไป สามารถทาแล้วก็ต่อด้วยกันแดดหรือแต่งหน้าก็ช่วยติดขึ้นได้ ขวดที่ 2 ค่ะ ขวดที่2เนี่ยก็คือตัว night cream นะคะ คอนเซปต์คือพักและซ่อมแซม ตัว night cream เนี่ยนะคะหลักๆเลยมันจะเป็นตัว soothing หรือตัวบำรุงผิว แล้วก็จะเน้นเรื่องของตัวที่ทำให้เซลล์ผิวของเราอะค่ะ มันได้รับการ soothing ได้รับการปลอบประโลมได้รับการฟื้นฟูสุดท้ายเลยที่แถมมาในเซตค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะ เซรั่มตัวเด่นอะตัวพระตัวนางเลยนะคะของเซตนี้เพราะว่าใครที่ได้เซรั่มไปใช้แล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่จะกลับมาขอซื้อเซตทั้งหมดเลย ตัวเซรั่มนะคะหลักๆเลยอะค่ะเป็นเปปไทด์ที่มีฤทธิ์ทาแล้วแบบแห้งตึงออกมาทันทีคือไม่เหนอะหนะเลยใดๆอะนะคะเราก็เน้นเรื่องของความชุ่มชื้น แล้วถ้าเกิดใช้เซรั่มใช้ day cream ใช้ night cream ร่วมกันอะคนที่มีปัญหาเรื่อง uneven skin tone นะคะคือผิวมันปรับให้มันกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วโอกาสเกิดสิวอะมันลดลงมากๆ ความแข็งแรงของผิวอะคือมันดีขึ้นตัวนี้มันก็เป็นเซต signature ที่มันเป็น signature ของไอจริงๆ ที่ไม่ว่าจะยังไงอะค่ะไอก็จะกลับมาหามันเสมอค่ะ